เป็นวันโอนเงินเข้าให้กับพี่น้องประชาชนสามกลุ่มหลักๆนะครับซึ่งทั้งสามกลุ่มก็ประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มผู้สูงอายุก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนนะครับก็ได้ในอัตราเดิมตามลักษณะขั้นบันไดนะครับอายุหกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้หกร้อยบาทอายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีได้เจ็ดร้อยบาทอายุแปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีได้แปดร้อยบาทและอายุเก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมในอัตราเดิมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการประจำเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งในกลุ่มของผู้พิการเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มย่อยนะครับกลุ่มย่อยที่หนึ่งก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับโอนเข้าบัญชีเหมือนเดิม กลุ่มย่อยที่สองก็คือผู้พิการทั่วไปที่อายุเกินสิบแปดปีแล้ว นะครับก็คือสมมุติบางคนเนี่ยเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับเคยได้รับ หนึ่งพัน บาทพออายุ ครบสิบแปดและสิบแปดขึ้นไปแล้วนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อยบาทนะครับก็โอนเข้าบัญชีเดิมของท่าน และกลุ่มย่อยที่สามก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือมีบัตรผู้พิการด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเบี้ยความพิการนะครับเงินโอนเข้าบัญชีแปดร้อยบาทและก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยบาทนะครับซึ่งเงินก็จะโอนเข้าในส่วนของสองร้อยบาทเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบสองก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยเหมือนเดิม และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุหกขวบในครอบครัวรายได้น้อยนะครับก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนนะครับ